สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ ลูกค้าค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนุ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เต๋าจ๋า
นี่เมื่อกี้เลยเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เต่ากับน้องนุ้ยด้วย
ใช่เลยเนาะ
ค่ะ
นะคะ วันนี้เรามีทั้งสองรุ่น เป็นรุ่นเดียวกัน แต่ว่า2สีนะคะ
ค่ะ
จะเป็นตัว Toyota Vigo Champ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ เป็น4ประตูนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นตัว Prerunner
ค่ะ
ใครกำลังมองหารถกระบะยกสูงนะคะ เป็นตัว Prerunner เนาะรีบเข้ามาเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นุ้ยกดไลค์กดแชร์ให้พี่เต๋าด้วยนะคะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องแนะนำโชว์รูมก่อนนะคะโชว์รูมของเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะถ้าลูกค้ามาจากพระราม2ตรงมาเรื่อยๆมุ่งหน้ามาบางแคโชว์รูมจะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงเดอะมอลล์บางแคประมาณ1 กิโลเมตรน้องนุ้ย
ใช่เลยจ้ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
ชิดซ้ายอยู่ติดศูนย์ยางคอกพิท
ใช่เลยติดกับศูนย์ยางคอกพิษติดถนนใหญ่มาง่ายๆสำหรับลูกค้าที่มาทางสุพรรณบุรีหรือว่ามาทางนนทบุรีนะคะบางบัวทองนะวิ่งตรงมาเลยค่ะเส้นกาญจนาภิเษกข้ามเดอะมอลล์บางแคมาแล้วคุณออกทางคู่ขนานกับรถเกือกม้าแรกเลยนะคะกับรถมาเสร็จปุ๊บก็จะอยู่ตรงตีนสะพานเกือกม้าเลยนะคะแล้วก็ติดกับศูนย์ยางคอกพิษเช่นเดียวกันจ้ะหาง่ายๆมาง่ายๆหรือใครมาไม่ถูกนะคะ inbox เข้ามาเบอร์โทรเข้ามาตามที่เราปักหมุดเอาไว้เนาะแล้วก็เดี๋ยวทางนุ้ยกับพี่เต๋านะคะจะรีบโทรแจ้งลูกค้านะคะว่าเส้นทางมายังไงมาง่ายๆติดถนนเลยพี่เต๋า
ค่ะมาไม่ถูกโทรหาน้องนุ้ยได้ตามเบอร์ที่
เนาะ ค่ะเบอร์ที่ปักหมุดไว้เลยนะจ๊ะ083
0832222203 นะคะ
ใช่ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะที่ Kitsadagoodcar ของเราดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79
ต่ำสุดนะคะ 1.99
สามารถกู้ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะ
อ่ะของเราผ่อนนานสุด82 เดือนโดย
84 งวด
84 งวด
72 เดือน
อ๋อเหรอ
84 งวด
น่าจะงวดนี้นะ
<laughs>
เราผ่อนนานสุด84 งวดนะคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อโดยไม่ต้องมีผู้ค้ำ
ถูก
นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ดอก่เบี้ยพิเศษนะคะของแถมอีกหลายรายการเลยตัวนี้เป็น
ใช
Toyota Vigo Champ 2.5 รุ่น EP Runner
ใช่ค่ะ
4 ประตูเกียร์ธรรมดาเครื่อง 2005 VN Turbo
ใช่พี่เต๋า
นะคะเป็นเครื่องรุ่นใหม่ประหยัดน้ำมันกำลังดี
คันนี้จะเป็นสี silver หรือสีบรอนซ์เงิน
ค่ะ สีนี้จะเป็นสีหายากนะคะราคาอยู่ที่ 459,000 บาท 459,000 บาทจัดเต็มผ่อนอยู่ที่ 7,900 บาทผ่อนนานสุด 84 เดือนดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79
Toyota Vigo Champ นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เป็นตัว Prerunner เขามาก็คือจะมีในส่วนของไฟตัดหมอกกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัว VN Turbo จะมีจมูกแล้วนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ตัวเป็นตัวระบายอากาศเนาะทำให้รถขับเคลื่อนดีประหยัดน้ำมันนะคะ
ค่ะ
จะมีไฟตัดหมอกโรงงานมาแล้ว ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ล้อของเขาเนาะต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ล้อเล็กเหมือนรถโตเตี้ย
ค่ะ
นะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 17หรือเปล่าเอ่ยขอบ
ค่ะ
จะเป็นยางใหญ่แล้วอ่ะนะคะ
ตัวนี้เป็นยางใหญ่ขอบ 17 นะคะแล้วก็
ใช่
ยางใหม่เลยนะน้องนุ้ย ตัวนี้ยางปี 2019 จัดผ่านปุ๊บ รับรถขัดเคลือบแก้วให้นะคะ สภาพต้องเงาวับวุ้งวิ้งฟุ้งฟิ้งเลย
ใช่ ใช่แล้ว
นะคะ ตรงนี้นะคะ เครื่อง VN Turbo
นะ
รุ่นนี้จะเป็น VN Turbo นะคะคือรุ่นใหม่แล้วก่อนเปลี่ยนโฉมแล้วนะคะ
ทั้งสองคันใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างเป็นกระจกโครเมียม
กระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมค่ะพี่เต๋าตัวนี้
แล้วสวยมากนะน้องนุ้ยนี่มือเปิดเหมือนกันเป็นโครเมียมนะคะเพราะว่าเป็นรุ่น
มือจับ เห็นไหมมือจับก็โครเมียม
E เนาะนะ
บันไดโรงงานนะคะไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะจ๊ะตัวนี้นะ
ลองโหนดูว่าแข็งแรงแค่ไหน
แต่ยังไงแข็งแรงค่ะ เพราะว่าเป็นบันไดของโรงงานยังไงแข็งแรงแน่นอนไม่ต้องเอาไปไม่ต้องขึ้นก็ได้พี่เต๋าไม่ต้องขึ้นก็ได้ค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องขึ้นใช่ไหม เขาชอบขึ้นน่ะ <laughs> โหนสองคนก็อ๋อ
เดี๋ยวมันก็จะนะ
นะคะ บันไดกันชนคือใหม่มากน้องนุ้ย
ใช่ค่ะพี่เต๋าใหม่เลยถือว่าแทบยังไม่ได้ใช้งานเลยนะพี่เต๋าตัวเนี้ย
คือใหม่มาก ใช่ เดี๋ยวให้ดูสภาพภายนอกก่อนนะคะ ซูมดูสภาพภายนอกนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเวลามาดูรถหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะจ๊ะ ใครอยากให้เต๋าหรือน้องนุ้ยหรือทีมงาน Kitsadagoodcar นะคะ เอารถไปให้ดูอยากให้ขับรถ่ไปนะคะ
ใช
อยากให้คุยเรื่องไฟแนนซ์อยากปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์
ค่ะ
ก็ปรึกษาเราก่อนแล้วก็นั่งรอที่บ้านเราจะขับรถไปให้ลูกค้าดู จัดส่งต่างจังหวัดฟรีนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็บริการเอารถไปให้ลูกค้าดูฟรีนะคะ
ใช่ใช่
Toyota Vigo 2.5 รุ่น E
ใช่ค่ะ
เครื่อง VN Turbo นะคะ ปี 2014 ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 459,000 บาท
ใช่เลย
โอ้โห สภาพภายในสวยมาก
ใช่ค่ะเห็นไหมแอร์เย็นทันที
ค่ะ
บางคันบางรุ่นบอกเลยก็ต้องรอนะ
รุ่นนี้จะเป็นรุ่นพิเศษภายในดำนะคะ
ใช่ค่ะ
ภายในเป็นสีดำนะคะ
แอร์แบ็กคู่แล้วนะตัวนี้
ค่ะ โทนดำหมดเลยนะคะ น้องนุ้ย โทนดำทำให้ดูสะอาดสะอ้าน พอเข้ามาข้างในจะมองดูมีเสน่ห์ เป็นรถที่ดูแลรักษาง่าย
ใช่ค่ะเนาะ
นะคะ น้องนุ้ย
ไม่
เป็นรุ่นสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมแล้วน้องนุ้ย
ค่ะพี่เต๋า
นะคะ ฉะนั้นเครื่องเสียงนะ น้องนุ้ยจะเป็นเครื่องเสียงวิทยุตัวใหม่แล้ว
ใช่ใช่
นะคะ เครื่องเล่นซีดีนะคะ จะเป็นจอนะคะ
ใช่ค่ะเห็นไหมสามารถกด
เป็น built-in
AUX ได้ USB ได้นะคะพี่เต๋าตัวนี้รองรับหมดแล้วนะคะ บอกเลยว่าบลูทูธได้ด้วย telephone ได้โทรศัพท์ได้คือรับสายวางสายได้หมดเลยเนาะและมาพร้อมกับ
ค่ะ
multifunction ที่พวงมาลัย
โอ้โหนี่
พี่เต๋าบอกเลยว่าคุณลูกค้าขาขับอยู่เนี่ยไม่ต้องละสายตาไปกดวิทยุเปิดโหมดอะไรต่างๆได้หมดเลย
เบาะเดิมเบาะผ้า standard ออกศูนย์เลย
ใช่ค่ะ
นะคะภายในสีดำนะคะบางรุ่นก็จะเป็นเบาะหนังแล้วแต่ตัวเนี้ยรุ่น E นะคะ
ใช่ค่ะ
ออกศูนย์ออกห้างมาจะเป็นเบาะผ้านั่งได้สบายไปกันได้หลายคนเป็นรถครอบครัวนะคะฉะนั้นข้างหลังเขาจะออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้โดยสารค่ะ
เต๋านี่ ใช่ ตัวนี้เป็นเบาะเดิมๆซึ่งไม่มีการห่อหุ้มอะไรใหม่เลยนะคะลูกค้า
โอเค เดี๋ยวพาช่างภาพเราไปดูห้องเครื่องนะคะ Toyota Vigo Champ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสุดท้ายนะคะก่อนเปลี่ยนโฉมนะคะฉะนั้นตัวนี้จะทำมาแบบออปชั่นนี่เต็ม Full Option รถ Vigo Champ นะคะเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากนะคะ1ประหยัดน้ำมัน2อะไรถูกนะคะ3กำลังขับเคลื่อนดีเครื่อง
ค่ะ
2.5 มีจมูกเทอร์โบแล้วนะคะฉะนั้นเป็นเครื่อง
ใช่พี่เต๋า
VN Turbo เป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วประหยัดน้ำมันแน่นอน
ค่ะ ถูกต้องบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันจริงๆสำหรับ VN Turbo คันนี้เลยนะคะ
โอ้โหสวยมากน้องนุ้ย
สวยจริงๆค่ะพี่เต๋านี่ ให้ดูเลยเครื่องของเขา
ค่ะ
คานเห็นไหมคะมีเลขคานเดิมเพจก็มีเหมือนเดิม
ค่ะ
นะคะรอยอาร์ครอยมาร์คทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม
สวยมากนะคะแล้วรถยังไม่เคยเก็บสีเลยคุณเห็นไหมคะยังไม่เคยมีถอดน็อตทั้งสองข้างเลยยังไม่เคยมีทำสีนะตัวนี้นะคะแต่บอกเลยว่าได้สภาพจริงๆเหมือนป้ายแดงเลยเนาะนะคะเนี่ยไฟเดิมซ้ายขวานะคะไฟยังไม่มีเคยมีเปลี่ยนนะคะ
ถูกต้องค่ะมาอีกคันหนึ่งกันดีกว่าค่ะพี่เต๋า
ไป
สำหรับตัวนี้นะคะเหมือนกันเช่นเดียวกันรุ่นเดียวกันสเปคเดียวกันเลยค่ะลูกค้านะคะตัวนี้จะเป็นสีขาวนะจ๊ะ
ค่ะ Toyota Vigo Champ เครื่อง 2.5 4 ประตู Prerunner เครื่อง VN Turbo ราคา 459,000 บาท ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มจัดล้นจัดเกินได้เลย
ถูกต้องพี่เต๋า
ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 ผ่อนนานสุด 84 เดือน ชอบแบบสไตล์สีขาว สไตล์แบบว่าอิสระนะคะ สีขาวคือสไตล์อิสระเป็นสีที่ได้รับความนิยมมาก เหลือคันเดียว เป็นรุ่นหน้าแชมป์เครื่อง VN Turbo มีจมูกนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ ครบ คันนี้ก็สวยว่าจะเป็นสีไม่ว่าจะเป็นสภาพเครื่องตัวถังบอดี้ หรือแม้แต่ยางนะคะ ก็ปี 2019 สเปคยางก็ปี
ใช่ค่ะ
ตัวนี้สเปคยางขอบ 17 ยางใหม่ปี
ใช่ ใช่ค่ะ
19 เราเล็งเห็นความปลอดภัยของลูกค้านะคะ แล้วก็นี่เครื่อง VN Turbo มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างโครเมียม แล้วก็มีมือเปิดโครเมียมนะคะมาเรื่อยๆนะ แล้วก็มีบันไดจากศูนย์ Toyota เลย
บอกเลยว่าส่งสูงสุด 84 งวด 7,900 บาท มาดู liner กันดีกว่าว่าเขาใช้งานขนาดไหนพี่เต๋า
จ้า
สมบุกสมบันหรือเปล่า หิ้วอะไรมาหรือว่าใส่อะไรมาบรรทุกอะไรมาเยอะหรือเปล่าไม่เลยนะคะคันนี้
ไม่เลยค่ะน้องนุ้ยส่ภาพยังสวยเลยนะคะแล้วก็ออกมาเหมือนสภาพป้ายแดงเลยนะคะเจ้าของเดิมยังไม่เคยใช้บรรทุกงานหนักนะคะฉะนั้นเต๋าบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆเลยใครสนใจ
ใช ใช่เลยค่ะ ใช่ ไป
Toyota Vigo Champ Prerunner 4 ประตูเกียร์ธรรมดา ทักมาได้เลยจ้า
มาดูภายในของคันนี้กันนิดนึง
ก่อนออกเราขัดสีบิ้วเคลือบแก้วให้
ใช่ค่ะพี่เต๋าดูภายในเป็นยังไงบ้างคะพี่เต๋า
นะคะ ภายในดำภายในดำสภาพดีสภาพสวยจริงๆนะคะเครื่องเสียงใหม่เล่นได้หมดบลูทูธต่อโทรศัพท์นะคะ USB ได้หมดเล่น CD ได้ครบวงจรเกียร์ธรรมดาขับง่ายแอร์แบ็กครบนะคะ ABS ครบหมด
ใช่เลย
นะคะ
ดูนะแผงประตูตั้งแต่เริ่มต้นเลยแผงประตูจนถึงเบาะเขาหรือว่าพรมต่างๆนะคะนุ้ยบอกเลยนะว่าการใช้งานเขาน้อยจริงๆเบาะเขาเนี่ยไม่มีการขาดหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะจ๊ะ
เร็ว
ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างพี่เต๋าอ่ะถึงไหม
สวยค่ะน้องนุ้ยห้องเครื่องก็นี่เลยใหม่เอี่ยมนะคะยังไม่เคยแกะน็อตทั้งซ้ายและขวานะคะเพจอยู่ครบรอยอาร์คอยู่ครบนะคะเครื่อง 2.5 VN Turbo เครื่องตัวใหม่
ใช่ค่ะถูกต้อง
กำลังขับเคลื่อนดีประหยัดน้ำมัน
ดีมาก นะจ๊ะ
รถสวยอยู่แล้วเราไม่พูดเยอะเตาฝากคันนี้นะคะ Toyota Vigo Champ 4 ประตูเครื่อง 2.5 ปี 2014 เกียร์ธรรมดา VN Turbo ราคา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
459,000 บาท
ทั้งสองคันเลยนะคะวันนี้นะจ๊ะทั้งสีบรอนซ์เงินนะคะหรือสีเทาเข้มกับสีขาวนะคะวันนี้ Toyota Vigo Champ Prerunner นะคะ 2.5 ตัว E เนาะบอกเลย VN Turbo ด้วยนะคะลูกค้าค่ะเบอร์ของนุ้ยเนาะ 0832222203
โทรหาเราได้ตลอดนะคะลูกค้าสนใจปรึกษาปัญหาการออกรถฟรีนะคะใครดูไม่ทันสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel หรือเพจ Kitsadagoodcar
ใช่ค่ะ
ทุกช่องทางของ Kitsadagoodcar เข้า Facebook Google พิมพ์คำว่า Kitsadagoodcar
ได้เลยเนาะ
ได้ทุกช่องทาง
สำหรับวันนี้เนาะนุ้ยกับพี่เต๋าฝากไว้เท่านี้
สำหรับวันนี้เนาะ สำหรับวันนี้เต่ากับน้องนุ้ยต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ